Surprise, motherfucker.
เพราะตรงนั้นไม่น่ามีคนว่ะมันบอกว่าอยู่ที่ฟาร์มใช่ไหม แต่ตรงฟาร์มนี่มีของเยอะเหมือนกันใช่ไหมก็เคยมาลองอยู่ แต่ซอมบี้นี่ก็ ถือว่าก็เยอะเหมือนกันนะโอ้มาเลยครับพูดถึงก็แม่งมาเลย โอ้โห โอ้ยมาแบบว่าสองตัวนี่ก็สามตัวเฮ้ยใครวะ เฮ้ยเมื่อกี้ใครฆ่าวะ เฮ้ย ชิบหาย โอ้โหไม่มีคนมาโดของไปหมดแล้วอ่ะ มีคนไปโดของก่อนอันนี้เว้ยสัตว์ มีคนไปโดของก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ เราแม่งก็มาช้าค้าง อ๋ออ๋อกระตุกเลย เฮ้ยใครแม่งฆ่าวะโอ้โหคนแม่งฆ่าแบบว่ารุนแรงอ่ะทารุณอ่ะ เฮ้ยดูซองแล้วมาเจอของดีจ้า เจอของดีแล้วจ้า แค่นัดเดียวเอามาโอ้ยเอ้ยไม่ตายเว้ย เฮ้ยกระสุนลูกซองนี่ใช้อะไรวะ กระสุนลูกซองที่มันแบบว่าไปสอง เรื่องแดงอ่ะ โอ้โอ้ย โอ้ยกระตุกเลยเนี่ยถึงกับ frame rate ตก ของนี่หมดเลยอ่ะ อ๋อนี่มันกับดักอ๋อที่มันตายเพราะว่ามีคนวางกับดักมาก่อน ซอมบี้โอ้ควายโอ้ยกับดักแตกเว้ย เฮ้ยรถเฮ้ยมีคนมาด้วยมีคนเฮ้ยมีคนมาช่วยเขาโอ้ขอรถละกันโดของ โดรถไปเลยโดรถไปเลย โดรถ <laughs> โดรถ เอาเอ้ยคือรถมาอีกเออเออโชคดีว่ะเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ พี วี อี นี่ว่ะที่ว่าตีกันไม่ได้ใช่ไหม โอ้โอ้รถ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  โอ้รถโอ้รถ รถแบบว่าเฮ้ยมีคนนั่งมาเขาด้วยมันเป็นนินจา มีซามูไรด้วยนะแต่เขาเนี่ยก็บอกว่าโป๊ะเลย เฮ้ยเขามาถึงในเมืองแล้วตี โอ้ยชนชนชน โอ้โหมันมีปืนด้วยเฮ้ย มันมีปืนด้วยเฮ้ย เฮ้ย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 ไหมเห็นไหมมันบอกว่าบอกว่าลงอ่ะบอกว่าลงอ่ะแต่กูไม่ลง โอ้ โอ้ คนไทยแบบว่า please please เลยอ๋อเรียกเราว่า peace ใช่ไหมก็ชื่อเรามันชื่อ peace ใช่ไหมโอ้โหขับว่า ขับแบบว่าขับดูดีมากดูดีดูดี โอ้ลงลงลงก็ลงอ่ะ บายบายขอบคุณที่มาส่ง ขอบคุณที่มาส่งครับโอเค ไปเลยทิ้งกูเลย ทิ้งกูเลยทิ้งกูเลย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย แต่เขาไปกลับไปนี่นะเว้ย ไอ้ชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะมันไม่เขียนชื่อให้วะ น่าจะชื่อว่ามิสเตอร์น็อตนะใช่ไหมทีเฮดน่ะแกลองดูดิ เขาจะให้ไอ้นี่ไปส่งให้เอาไปมันจอดตรงไหนเขาก็มันเขาก็จอดตรงนั้นแหละ เหมือนว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันเฮ้ยโอ้โหเซิร์ฟนี่คนเล่นก็เยอะดีนะโอ้ยมีรถตำรวจด้วยฮะ มีคนผิวดำอ่ะ หยุด อ้าว มีคนบอกว่าบทบทว่าหยุดไอ้ไอ้ดำเนี่ยไอ้ดำเนี่ย ไอ้ดำเนี่ยมาบอกให้หยุด รถมันเอ้ยไอ้รถมันนั่งกี่คนนะตีสูงสุดกี่คนรถ นะตี พิษลง แม่งแม่งแม่งบ่อยไว้บ่อยให้กูลงเว้ย แม่งบ่อยให้กูลงอ่ะไอ้เหี้ยพิษลงแม่งกดตีบีแต่กูลง ไอ้เหี้ย กูไม่ลงอ่ะทำไม กูไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะไม่ลง ก็กูไม่ลง ดูดิมันบอกให้เขาลงอ่ะแม่งแม่งมาครับให้กูลงกูไม่ลงไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็ไอ้ไอ้หน้าดำไอ้คุกกี้นี่ก็ว่าอยากจะขึ้นนักหนาขึ้นไม่ได้ กวนตีนมันก่อน เฮ้ยขึ้นได้ปะ กูไม่ลงงี้แม่งเลย ลงดิ พี่ตัวเล่นแม่งบ่อยลง แกเห็นไหมที่มันพี่มาเห็นนะ กูไม่ลงเว้ยกูไม่ลง กูไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไป ไอ้เหี้ย ลง กูไม่ลง กูไม่ลง กูไม่ไป จะเอาเปล่ากูไม่ไปของอ้าวเฮ้ยจะให้ของกูเหรอกูไม่เชื่อว่ะ ไม่เอาเว้ย กูไม่เชื่อมึง ไม่เอา ไอ้เหี้ย ขับตามไปเลย แม่งเดี๋ยวเออ ขับตามไปเลยเออโอเคแล้วตอนนี้ แต่ว่ามัน มันบอก ตีอยู่ไหนวะถ้าเกิดแกตีเคยเห็นเขาโป๊เลยเขาเขาว่าเขาป่วยพวกนี้เนี่ยยังหนุกกว่าเยอะเลยแบบเยอะ ไอ้มิสเตอร์น็อตเนี่ย ไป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 แล้วพี่ มีมีมีหมูด้วยนะเนี่ย แรกเลย แต่เขาให้มันขับไป กูไม่ลงไปไหนก็ไม่ไปด้วยจะไปกับมันด้วย คือ เดี๋ยวร้อยมันส่งทางเฮ้ยจะขับรถลงน้ำเหรอวะเฮ้ยไม่ต้องขับนะ เออ พอดีตัวกู แม่งเย็ด คุยอะไรกัน ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้โฟเดย์ไอ้เหี้ยมันบอกว่าคุยอะไรกัน เรื่องกู เรื่อง เรื่องกู ไอ้สัตว์ลืมเขียนงองู แล้วก็ ใครฟาร์ม กู เอางองูเอ้ยเดี๋ยว กูครับ กูเอง งองูไอสัตว์งองูกดไม่ติด ฮะช่างแม่งไม่ได้ครับ เฮ้ยหอคอยมันจะไปหอคอยว่ะตีเขาอยู่ตรงสามก๊อปอ่ะมาหาเขาหน่อยได้ไหม เฮ้ยอย่าเข้าลงน้ำ ใครจะไป ใครจะไปรับบ้าง กูกูกูเองกูเองกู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  ไอ้ โอ้โห คนตีมาเล่นนี้ คุยดี โทษครับโทษครับ โทษครับโทษครับโทษครับ ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผิดไปแล้ว เอ้าทิ้งกูอีกแม่งมึง ผมผิดไปแล้ว
โอ้โห ชีวิตคนหล่อนะพี่
ไป จะซ่อมรถแม่งมาซ่อมรถกันผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้ว
ดีปูอยู่ไหน
จะซ่อมรถดิจะซ่อมรถโอเคขอบคุณที่ซ่อม ไป เฮ้ย ไอ้ ไม่เข้าดีเลย โอ้โอ้แม่งบอกว่าจะซ่อมรถแม่งกูขับรถหนีแม่งโดนของรถไป โดนรถไปเลย ไอ้ไหน ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ ไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เออ อ่าค้างมีมีโคงมีค้าง แต่ว่าโชคดีนะที่มันแบบว่าเป็น พี วี อี นะ ถ้าเกิดมันไม่ พี วี อี นี่ดีเลยเนี่ยมันเป็นแบบว่า พี วี อี ที่แบบว่าฆ่ากันไม่ได้ ดีแล้วที่เรามาเล่นเซิร์ฟเนี่ยใช่ไหมตี ตีไหนจะเขาไปรับพอดีรถน้ำมันเต็มรถคันนี้แรงเลยตีอยู่ไหนเขาไปรับ แกเก็บของเอาไว้เขาเพิ่งไปโดนรถจากพวกนั้นมา อยู่ไหนตี เฮ้ยชน เออสปอร์ตรถสปอร์ตแกอยู่ไหน อะตี ตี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 
เขาอยู่
ฟาร์มไหนวะ แล้วเขาไปรับยัง
เขาอยู่
เขาไปรับเลย เออเออเออโอ้ย โหทางไหนเป็นฟาร์มทางไหนไม่ใช่ฟาร์มวะ โชคดีได้นินจาเออรถรถรถจะไปแล้วรถนี่จะไปแล้ว โอ้ เขาทางดีๆไม่เขาไม่เคยเป็นนะเนี่ย โอ้ใจใจเย็นใจเย็น
อืม อืม
โอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็นโอ้โอ้ ใจเย็นโอ้รถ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  หามรถติด อ้าวรถ โอ้ รถแม่งติดว่ะ ท่อหลังรถมันไป ไปไม่ได้ ตีรถติด
ไม่ไม่เคย
ไม่มีว่ะเพราะเขาขับรถรถติดว่ะไปไม่ได้แล้วว่ะ เสียใจตีรถคันนี้ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ตี
ไม่รู้อีก
เออ รถเสียแล้วบอกเลยสารภาพผิดรถเสียแล้ว รถเสียแล้ว รถ รถติด รถ พังแล้วกันพังแล้วมันแป้นพิมพ์มันพังเยอะรถพัง พัง แม่งรถพัง อยู่ไหนอะนายอะ ฮะ ไม่รู้บอกว่าอยู่หมู่บ้านหมู่บ้าน แม่งทักกูเลยนะ หมู่บ้าน เขากลับมาได้เปล่า รถ มันมันติด มันติด
อยู่บ้าน
มัน ติด มันติด ไม่ได้ จามก๊อฟ หมู่บ้านบอกไอ้ หมู่บ้าน หมู่บ้าน มันมันมันแบบว่ามันมันบอกว่าเขาบอกไว้ว่าแป้นพินเขาอะแม่งเสียว่ะมันเสียบอใบไม้ยอยักษ์นอนหนูงองูรอลิงเสียมาเลยอะบอกตรงอะ ไอ้แกไอ้ไอ้ตีแกไหนแกลองพิมพ์ดิว่ามันเป็นบริเวณว่าเป็นพันธมิตรกันน่ะ เออทำตัวว่าเป็นพันธมิตรด้วยกันน่ะแต่รถมันติดแต่มันออกไม่ได้มันบอกว่าให้เราเอารถไปคืนใคร นะช่างแม่งมันไม่เขียน โอ้โหเวลาหาของละสวัสดี
อืม
อาตี
พูดแหละ นะ
ตีตีตี ใครดีวะ ดีแม่งเลย ดีแม่ง ดีแม่ดีแม่เดี๋ยวไปสามก๊อฟดีแม่ดีแม่ ดีแม่ คือมันกดมันเขาจะไปเปลี่ยนแป้นพิมพ์อยู่อะมัน ไปทำลายสนามกอล์ฟ ชัก แฟบครับ มันเขียนชักมันเขียนว่าพี่พังหมดเลยมันเขียนชักเป้าเขียนไม่ได้ ของก็หายหมดเลย ตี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 ในเกมในเกมเขียนว่าจริงไหมดิเกตตีตีตี ในเกมในเกมในเกมเขียนว่าจริงไหมดิมันเขียนว่าจริง มันเขียนว่าจริงไหมดิ ลองเขียนลองเขียนลองเขียนจริงไหมจริงไหมเขียนดิเดี๋ยวเราบอกแล้วเออคนเนี่ยเดี๋ยวตีมันวันนั้น ที่เขียนเลยจริงไหมจริงไหมอ่ะ เขียนเลยตี <laughs> มัน เฮ้ยโอ้เปิดอะไรวะเนี่ย ก๊อปเหรอก๊อปขับ เออ รถเราเสียด้านหน้า ไอตีเขียนดิจริงไหมจริงไหมเขียนจริงไหมอีกรอบเขียนจริงไหม เขียนจริงไหมอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายนายเขียนจริงไหมอีกรอบ
จริงจริงจริง
เขียน
อุ๊ยตกใจ
บิ๊กบิ๊ก บิ๊กสกาย ของฟ้ากว้างใหญ่ อ่าดี ดีแม่
เขาเจอคนพี่สาว
ดีแม่
พี่ชาย ครับพี่ชาย
เฮ้ยเขาเจอรถสปอร์ตอีกคันนะว่า น้ำมันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ ตีอยู่ไหนวะตี ไม่มี ตีเขียนจริงไหม <laughs> คัมภีร์มันเสียว่ะแต่เขาได้เปลี่ยนอยู่แป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บแม่แป๊บแม่ แป๊บแม่ แป๊บแม่แป๊บแม่ ตีอยู่ไหนอะตี อะตี
เดี๋ยว
จริงไหมเนี่ยจริงไหมติดไอ้ฮะโอ้โหน้ำมันหมด ขับรถเล่นน้ำมันหมดเลย บอกอยากคนตีโอ้โหไปหาแม่ ผิดเหรอ ผิดไหม ผิด ผิด ยอยักษ์แม่งก็เสียไม่ได้เขียนยังไงมันดีแล้วเนี่ย ฮะ ไปกันไปกันไปด้วยกัน
แล้ว
ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบ้านนอนกลับบ้านนอน
อืม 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 อืม
<laughs>
อืม
ใครมันชื่อบิ๊กสกายวะ กินไก่ไหม เฮ้ยสับสิบเอ้ย ไอ้เดี๋ยว ซอมบี้ นี่มานี่ไม่ไม่ได้มาเล่นนะมานี่มากุนตีนเขาอย่างเดียวนะ <laughs> มานี่มากุนตีน กินไก่ดี กินไก่ดี เอ้าเชด ฆ่าตัวตายดีกว่าไหมกินไก่ดี เออเออน้ำขี้ โอเค อร่อยนะ อร่อยนะ อร่อย โอ้เถียง ตีตีตีเขียนว่าจริงไหมตีตอนแรกเขียนเลยจะมีน้ำเขียนเลยตีจริงไหมจริงไหมเขียนดิ เขียนหน่อยเขียนหน่อยตี <laughs> จริงไหม ตัวนี่มาเล่นกวนเขาวันนี้เลยจริงไหม
อืม อืมโป๊ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะเดี๋ยวเรามากระตีนมาอีกทีเดี๋ยวเรา เดี๋ยวหาหาอาหารเพิ่มกัน หาอาหารเพิ่มกัน หาอาหารเพิ่มกันหรือ โอ้โหซอมบี้เยอะเหมือนกันเนี่ย ใครมาวะพารันยูลงลง เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ไม่ลง เฮ้ยปืนก๊อกดีกว่าไอ้โค้โค้ไม่ใช่ก๊อกก๊อกพ่องเลยนะ ไม่ไม่ลงชอบไหม
เออมาเล่นข้อนี้
ใครวะชื่ออะไรชื่ออะไร
วิไปเจอวิสกะ
มิสกายเออแหละมันไอ้เนี่ยกวนตีนที่ที่ที่กูกวนตีนมันอะ เนี่ยกวนตีนมันอะนั่นแหละนั่นแหละไอ้ไอ้มิสกายกับไอ้
ที่อยู่ในบ้านนี้
ไอ้มึงได้ไหนวะไอ้มิสกายกับไอ้มิสเตอร์โนอะไอ้ไม่ใช่มิสเตอร์โนมิสเตอร์น็อตมิสเตอร์น็อตอะเออ นั่นแหละเขากวนตีนมันเล่นอะ คืนคืนคืน อ่า
เขาอยู่กันเลย
โอ้โห เหี้ยไม่ใช่เล่นเลยเนี่ย โอ้โห ตีตีเขาอยู่หมู่บ้านนะเว้ย โอ้ ลำบากจริง ลำบากจริง ลำบากเขาเล่น โอ้โห โอ้ ลงน้ำนี่ได้ไหมนะ อย่าลงน้ำไป ใช้โค้หน่อย ซอมบี้ว่ายน้ำได้ไหมซอมบี้ เอาตี โอ้โหลงน้ำว่ายน้ำได้ด้วย โอ้โห โอ้ เกือบตายกูเอ้ย เฮ้ยยิงไม่ออกวะ อ๋อกดดี ตูม กระสุนไม่มีกู
มีแล้ว
ขอเย็ดหน่อย
มี มี
จริงไหม จริงดิจริงดิจริงดิ แบบนั้นจริง จริงสิ
แหลก
โอ้ย ใครแหลกวะเครื่องมันกากเลย
แหลกโอ้โห
อะไรวะจริงไหม จนตีก็เล่นอีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอ ขอเราไปหนึ่งไงกู กูกูไปก๊อปมาก่อนแป๊บ เขาจะตายอยู่แล้ว จริง เฮ้ยตีเขาอยู่ค่ายทหารวะตี เขาอยู่ค่ายทหารนะตีมันไม่ใช่ค่ายทหารมันมันมันเป็นสนามบินอ่ะ มันจะเป็นสนามบินอ่ะโอ้โห
ไม่ ไม่
จริงไหม จริงไหม
อืม
เอาเลย เดี๋ยวเขาต้องไปนั่ง render แล้วก็มานั่งเอ่ออัพคลิปต่อนะเพราะว่ามันมันจี้เส้นดีด้วยนะมันจี้เส้น ตกลงในหนังหน้าหรือหน้านั่งเออตกลงให้นั่งหน้าหรือนั่งหลัง นะแบบ พิสกายใช่ไหม นั่งตักกูนี่ แต่มายอมตายครับ ยอมตายครับ ยอมตายเพื่อไปกวนตีนมัน ยอมตายเพื่อไปกวนตีนมัน กวนตีนมันเล่น มันตักกูนี่ ที่กดอะไรมันยุ่งยากเหรอวะ กดอะไรมันยุ่งยากเหรอวะ ตักกูนี่ มันตักกูดิ มันตักกูดิมันตักกูดิ เอาคืน ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อะเดี๋ยว กวนตีนเขาเล่นนะเนี่ย ตีเอาตีรู้ทำไมเหรอตี อ๋อตีเข้ามาแล้ว
มันทำอะไรไม่ได้
อ๋อ อ๋อไอ้นี่ก็หลุดอีกคนมิสเตอร์น็อตเนี่ยของหาย ไม่หาย ใครหายกับมึง ไม่หาย ไม่หายคีโม <laughs> มาเล่นกันเอ้ยเกิดที่เดิมมาตีเลย เกิดที่เดิม ใครโปวะกูดิ กูเอง กูเอง ฮะ กูเองกูเองเว้ยโปงเว้ย กระโปงเว้ย กูเองกูเอง นี่กูเอง กูเอง หายวะกูเอง <laughs> ไปบอกว่าโปอีก เก็บอะไรไม่ได้ จริงไหมเขียน จริง จริงไหม จริงดิพี่ไม่มีชื่อเขาเลยเฮ้ยมันเป็นงี้วะ อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่โดน โดนเตะ โดนเตะเลยกวนตีเขามาโดนเตะเลยอ่าบ๊ายบายไปเข้าไม่ได้แล้วโดนเตะ